พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝน20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 28-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 5 เรื่องพายุ คาลแมกกี้ และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 พายุไต้ฝุ่น คาลแมกกี้ บริเวณทะเลจีนใต้ มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 510 กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองกวียิน ประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูด 13.2 องศาเหนือ ลองจิจูด 114.0 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือ เล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่า พายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม ตอนกลางในช่วงวันที่ 6-7 พฤศจิกายน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และพายุดีเปรสชันเคลื่อนผ่านประเทศลาว โดยในวันที่ 7 พฤศจิกายน จะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ก่อนจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ จากอิทธิพลของพายุคาลแมกกี้ ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตามลำดับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน